ปอบมือรัวๆดาราหนุ่มปลูกบ้านตากอากาศให้แม่ยามแก่เท่าอีกหนึ่งนะักแสดงนักต้องแถมเป็นติกรด้วยอย่างแจ็คแฟนชันที่โดดเด่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจํานวนมากจนกระทั่งมีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กตลอดจนถึงรุ่นใหญ่ชื่นชอบและติดตามเขาแทบทั้งประเทศด้วยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหนุ่มแจ็คนั้นทํางานแทบไม่ได้พักมีงานไหนเขาก็รับหมด แถมทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยก็ยิ่งรับสับร์ัวๆเลยทีเดียวจนกระทั่งด้าสุดทราบว่าหนุ่มแจ็คนั้นได้ทุ่มเงินสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับครอบครัวโดยเจ้าตพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวด้านหลังนั้นเป็นบ้านที่กำลังสร้างระบุข้อความว่ามาดูบ้านผักตาอากาศพัทยาแฮท็าไว้ให้แม่ต้อนแก่ฮท็ขอให้สาเร็จด,ด้วยเถิดท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาชื่นชมและแสดงความยินดีจำนวนมากเลยทีเดียว